เตรียมตัวให้พร้อม วิธีลงทะเบียนรับเงิน 3,000 บาท สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ในระหว่างที่รอเปิดโครงการนะคะ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ เรามาดูเงื่อนไขกันก่อนนะคะว่า ใครที่สามารถร่วมโครงการได้บ้างนะคะ ซึ่งรัฐบาลก็ได้ผุดแคมเปญคนละครึ่งแจกเงิน 3,000 บาท ให้นำไปใช้จ่ายสำหรับคนที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปนะคะ ส่วนจะใช้อย่างไร ใครได้บ้าง บอกเลยว่าสิทธินี้มีจำกัดนะคะ จากกรณีที่ประชุมศบค ได้มีมติเห็นชอบมาตรการกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศ ด้วยการแจกเงินให้คนที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป เพื่อนำไปใช้จับจ่ายซื้อของได้ทั้งที่ร้านสะดวกซื้อและหาบเร่แผงลอย เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ วันนี้นะคะทางช่องของเรานะคะ ก็ได้รวบรวมคำตอบเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งมาไว้ที่นี่แล้วนะคะ เพื่อไขทุกข้อข้องใจแล้วก็ซ้อมมือก่อนที่จะมีการลงทะเบียนจริงนะคะ 1 นะคะ ใครมีโอกาสได้เงิน 3,000 บาทจากโครงการคนละครึ่งบ้างคำตอบก็คือนะคะ คนที่มีสัญชาติไทยอายุ 18 ปีขึ้นไป ก็จะมีจำนวนทั้งสิ้น 15 ล้านคนที่จะได้รับสิทธิ์นะคะ 2. ลงทะเบียนอย่างไร ซึ่งทางรัฐบาลนะคะก็จะมีการเปิดตัวเว็บไซต์ www.konlakrung.com ซึ่งผู้ที่ต้องการเข้าร่วมโครงการ ก็ต้องมาลงทะเบียนที่เว็บไซต์แห่งนี้นะคะ ลักษณะก็จะคล้ายชิมช็อปใช้ คนที่ลงทะเบียนก่อนก็จะมีสิทธิ์ได้ก่อนนะคะ 3. เมื่อได้เงิน 3,000 บาทแล้ว ใช้งานอย่างไร คือท่านก็จะต้องโหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังเข้ามาในมือถือก่อนนะคะ โดยก็คาดว่าจะมีการเติมเงินเข้าให้ที่แอปพลิเคชันนี้นะคะ เมื่อท่านจับจ่ายซื้อของต้องจ่ายเงินผ่านแอปพลิเคชันนี้นะคะ โดยทางรัฐนะคะก็จะออกเงินให้ครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งท่านก็ต้องออกเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สินค้าที่ท่านซื้อมีราคา 50 บาท เวลาที่ท่านใช้ ให้ท่านหยิบมือถือที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังมาสแกนนะคะ และทางรัฐบาลก็จะออกเงินค่าสินค้าให้ท่าน 25 บาท ส่วนอีก 25 บาทให้ท่านออกเงินเองนะคะ 4. จำกัดวงเงินการใช้จ่ายหรือไม่นะคะ ซึ่งก็จำกัดวงเงินการใช้จ่ายก็คาดว่าไม่เกินวันละ 100 ถึง 250 บาทนะคะ 5. ใช้ได้ที่ไหนบ้างนะคะ ซึ่งก็จะใช้ได้ที่ร้านค้าทั่วไปที่เข้าร่วมโครงการนะคะ และเซเว่นแล้วก็ร้านสะดวกซื้ออื่นๆนะคะ 6. หากใช้ซื้อสินค้าที่เป็นเหล้าบุหรี่ได้หรือไม่นะคะคำตอบก็คือไม่ได้นะคะ สินค้าที่ท่านซื้อนั้นจะครอบคลุมแค่เป็นอาหาร เครื่องดื่ม สินค้าอื่นๆ ยกเว้นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และบุหรี่นะคะ 7. เริ่มโครงการตอนไหนนะคะ ซึ่งก็คาดว่าจะมีการเริ่มโครงการตั้งแต่เดือนตุลาคม ไปสิ้นสุดที่เดือนธันวาคม 2563 นะคะ ส่วนวันที่ลงทะเบียนรับเงิน 3,000 บาท จะเป็นวันที่เท่าไหร่นั้นนะคะ ถ้าหากว่าทางช่องของเราทราบข่าวสารอะไรอัปเดตใหม่ๆนะคะ ทางช่องของเราก็จะรีบนำมาบอกกล่าวให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ